สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 218 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 218 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงาน Cathy Doll Romantic Sunset Bright Skin Win My Heart ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนวันนี้น้องทั้งคู่เข้ามาในงานด้วยชุดที่หล่อมาก ใส่เสื้อสูทสีขาวกันทั้งคู่เลยค่ะ คือมาในโทนขาวดำที่หล่ออย่างกับเทพบุตรมาจุติกันเลยทีเดียว ค่ะ แล้ววันนี้แฟนคลับต่างก็พากันแต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ คือพอมองแล้วมันเหมือนงานแต่งมากๆเลยค่ะทุกคนคือเหมือนคู่บ่าวสาวที่ขึ้นมาบนเวทีเพื่อทักทายและพูดขอบคุณแขกเหรื่อที่มาร่วมงานเลยนะคะ คืออย่างที่บอกแหละค่ะ ว่าคู่นี้ออกงานร่วมกันทีไร ไม่ว่าจะเป็นงานหรูหรืองานไม่หรูก็ตาม ยังไงยังไงก็เป็น feel งานแต่งงานมั่นงานคู่รักอยู่ดีค่ะ ยิ่งงานนี้ยิ่งเหมือนเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะด้วยชุดที่น้องๆใส่ด้วย feel ของงาน คือดูหวานและดูโรแมนติกสุดๆ ค่ะ พอขึ้นเวทีมาความคู่รักที่ใจตรงกันน่ะเนาะพอหันไปสวัสดีพี่คิวพิธีกรของงานวันนี้ ก็หันไปแบบพร้อมเพรียงกันอีก คือพร้อมกันแม้กระทั่งตอนหันข้างไปโบกมือข้างซ้ายเพื่อทักทายแฟนคลับอะทุกคน คือเหมือนกันแม้แต่องศาการยืนองศาการเอียงตัวการจับไมค์ก็เอามือขวาเข้าข้างในและเอามือซ้ายออกข้างนอกเหมือนกันอีกค่ะทุกคน คือพร้อมเพรียงกันและเหมือนกันเกินคู่เนี้ยค่ะ คือวันนี้ไม่ใช่มีแค่พวกเรานะคะ ที่ชมว่าน้องทั้งคู่หล่อพี่คิวพิธีกรของวันนี้ก็ชมน้องทั้งคู่ว่าหล่อแบบไม่ขาดปากกันเลยทีเดียว คือขนาดพี่คิวเป็นผู้ชายยังออกปากชมน้องทั้งคู่บ่อยขนาดนี้ แล้วแบบนี้จะไม่ให้ผู้หญิงอย่างเราชมน้องๆได้ยังไงล่ะคะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนที่น้องไบรท์พูดทักทายแฟนคลับ พี่คิวยังชมเสียงทุ้มๆนุ่มๆหล่อๆของน้องเลยล่ะค่ะ แล้วพอเจ้าคนน้องเห็นพี่โดนชมว่าเสียงหล่อน้องก็เลยทักทายแฟนๆด้วยเสียงที่ทุ้มต่ำและหล่อๆบ้างค่ะทุกคน คือพอคนน้องล้อเลียนคนพี่ก็ขำชอบใจใหญ่เลยล่ะค่ะ ค่ะ และตอนที่พี่คิวบอกว่าวันนี้มันจะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆ เดี๋ยวจะให้น้องๆนั่งร่วมพูดคุย แล้วเจ้าแฝดของเราก็พูดพร้อมกันว่าโอเคได้เลยครับ แล้วก็ทำท่าจะนั่งลงไปที่พื้นแบบพร้อมกันทั้งคู่เลยค่ะ โอ้ยเจ้าสองแสบเอ้ย พอเริ่มงานก็มาขายขำกันไปหนึ่งกลุ่มเลยนะ ว่าแต่นี่มันคือเป็นการพร้อมใจกันพูดพร้อมกันและทำท่าจะนั่งเหมือนกันโดยบังเอิญใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เตรียมกันมาใช่ไหมลูก คือพวกหนูจะทำอะไรเหมือนกันทุกอย่างขนาดนี้ไม่ได้ ขนาดคนเป็นฝาแฝดกันเขายังไม่ทำอะไรเหมือนกันมากเท่ากับคู่นี้เลยค่ะทุกคน ค่ะ พอน้องๆทำท่าจะนั่งลงที่พื้นพี่คิวก็ร้องห้ามไว้แทบไม่ทันกันเลยทีเดียว ตายตายตาย หล่อแล้วยังฮาอีกเนาะลูกเนาะ ค่ะ วันนี้เขาจะให้แฟนคลับยกมือเพื่อถามคำถามน้องทั้งสองคน แล้วก่อนที่จะให้แฟนคลับถามพี่คิวก็ถามน้องทั้งคู่ก่อนเลยว่า พวกคุณมีอะไรจะถามกันและกันไหม คนพี่ก็หันไปหาน้องแล้วทำมือเหมือนจะถามคนน้องว่ามีอะไรจะถามพี่ไหม แล้วน้องวินก็บอกว่าจริงๆก็ได้ถามคำถามกันมาตลอดเลยนะครับ เพราะคุยกันตลอดอยู่แล้ว นั่นมาแล้วจ้า เจ้าเมตวินเจ้าของสวนขิงพันไร่มาอีกแล้วค่ะคุณขา ขิงเก่ง ขิงตลอด ขิงเหลือเกินพอคุณเอ้ย ค่ะ เจ้าคนพี่ก็เลยบอกว่างั้นผมถามก่อนแล้วกัน คนพี่ก็ถามว่าคืนนี้ต่อที่ไหนดี โอ้ยหนูลูก หนูถามกันแบบนี้อีแม่คือคิดดีไม่ได้เลยจริงๆ ตายตายตาย ลูกชายอีฉันจะเอาความลับมาเปิดเผยกันที่งานนี้หรือเปล่าคะเนี่ย คือพอคนพี่ถามคนน้องก็คือยิ้มแบบเขินมาก แล้วไม่ใช่แค่คนน้องนะคะที่เขิน คนพี่ก็คือถามเองก็เขินเองเหมือนกันจ้า ค่ะ ในระหว่างที่เจ้าคนน้องเขินอยู่และยังไม่ได้ตอบอะไร พี่คิวก็ถามน้องวินว่า วินว่าไงครับ แล้วเจ้าคนน้องก็พูดว่า ถ้าบอกไปคนอื่นก็รู้อะสิ โอ้ยเนี่ย ทุกคนเห็นความมีพิรุธของสองคนนี้ไหมคะ ตอนคนพี่ถามคนพี่ก็ถามแบบเขินๆ พอคนน้องได้ยินพี่ถามคนน้องก็ยิ่งเขินหนักเข้าไปอีก แล้วทั้งคู่ก็มีเขินมียิ้มกรุ้มกริ่มกันอยู่สองคน คือถ้าคนไม่ได้คิดอะไรกันและไม่ได้มีความลับอะไร เขาก็จะต้องตอบไปเลยว่าไปที่นั่นที่นี่ดีไหมอะไรงี้ แต่นี่น้องไม่ยอมตอบแถมยังกลัวคนอื่นจะรู้อีกว่าจะไปที่ไหนกัน แถมยังทำหน้ากรุ้มกริ่มมีพิรุธกันอีก โอ้ยนี่แหละคะ คนที่เป็นแค่พี่น้องกัน คือพี่น้องที่ไหนเขาจะถามคำถามเชิงให้คิดลึกกันแบบนี้คะ พี่น้องที่ไหนเขาจะเขินกันถ้าเป็นคำถามที่ไม่มีอะไรแฝงอยู่ คือถ้าพี่น้องเขาก็คงจะตอบแบบไปตื๊ดกันไหมพี่ ไปทานข้าวกันไหม คือยังไงถ้าแค่พี่น้องก็คงไม่มีทางที่จะมี react แบบนี้แน่ๆค่ะทุกคน ค่ะ คือไม่ว่ายังไงเจ้าคนน้องก็ยังพูดบอกว่าไม่ได้อยู่ดีค่ะ แล้วเจ้าคนพี่ก็พูดต่อว่าวันจันทร์ก็จะคนน้อยหน่อย คนน้องก็บอกว่าใช่คนน้อย ฮั่นแน่ พูดกันแบบนี้แสดงว่าต่างคนต่างก็รู้แล้วนะสิว่าจะไปต่อที่ไหนกันดี แหมแบบเนี้ยจะต้องมีการไปปาร์ตี้ EDM กันต่อแน่ๆ ว่าแต่จะตี้ที่ร้านหรือตี้ที่ห้องกันดีล่ะคะ ค่ะ พอคนพี่ถามไปแล้วก็ถึงตาคนน้องถามคนพี่บ้างค่ะทุกคน คนน้องถามคนพี่ว่าถ้าคืนนี้ไปต่อพรุ่งนี้คุณโทรปลุกผมได้ปะ พอคนน้องถามคนพี่ถึงกับขำลั่นกันเลยทีเดียว แล้วก็หันไปพูดกับพี่คิวว่า อ๋อ พรุ่งนี้มีงานเช้า แล้วพี่คิวก็ถามว่าปกติไบรท์ตื่นง่ายไหม ไบรท์ตอบว่าผมหลับง่ายมากกว่าครับ แล้วพี่คิวก็ถามว่าแล้วเขาให้ปลุกเราปลุกเขาได้ไหม ไบรท์บอกว่าทุกวันนี้ผมยังให้แม่ปลุกอยู่เลยครับ แล้วพี่คิวก็บอกว่าถ้างั้นคุณแม่ปลุกไบรท์แล้วไบรท์ก็ปลุกวินต่อละกัน จ้า คุยกันเรื่องนอนเรื่องปลุกเรื่องตื่นเนี่ยทำไมพวกหนูต้องยิ้มเขินกันด้วยล่ะครับลูก คือพี่น้องธรรมดาเขาคุยเรื่องนอนเรื่องปลุกกันเนี่ยเขาไม่เขินกันแบบพวกหนูนะ คือถ้าไม่ใช่พอคุยเรื่องนี้แล้วทำให้นึกถึงตอนนอนด้วยกันแล้วก็คงไม่มีทางจะเขินกันขนาดนี้แน่ๆ โอ้ยตายตายตายพิธีกรเขาก็ถามคำถามธรรมดานะคะ แต่ลูกๆอีฉันเขินอะไรก่อน ค่ะ ตอนที่แฟนคลับคนแรกถามคำถามเขาถามน้องไบรท์ว่าในวันเกิดมี plan ทำอะไรบ้าง น้องตอบว่ามีไลฟ์วันเกิด แล้วก็คิดว่าจะกลับบ้านไปอยู่กับที่บ้าน คือน้องคงจะกลับบ้านเพื่อไปทำบุญพร้อมกับครอบครัวเหมือนทุกปีแหละค่ะทุกคน แล้วน้องก็บอกว่าจะมีไลฟ์ตอนหลังเที่ยง หนูลูก แม่ว่าถ้าจะให้ดีไลฟ์วันเกิดหนูคราวนี้ หนูไม่ลองชวนคนข้างๆหนูมาไลฟ์ด้วยกันล่ะครับ คือเหมือนน้องเขารอให้หนูชวนเขาอยู่หรือเปล่าเอ่ย ค่ะ ในระหว่างที่คนพี่ตอบแฟนคลับอยู่นอกจากเจ้าคนน้องจะนั่งยิ้มแป้นอยู่ข้างๆแล้ว น้องก็ก้มลงไปเห็นสติกเกอร์ Cathy Doll ที่ติดอยู่ตรงหน้าอก มันกำลังจะหลุดออก น้องก็เลยดึงออกมาติดไว้ที่ไมค์ตัวที่น้องใช้แทนค่ะทุกคน แล้วบังเอิญคนพี่ก็หันมาเห็นน้องทำพอดี เจ้าคนพี่ก็เลยดึงสติกเกอร์ที่ติดอยู่ตรงหน้าอกของตัวเองออก แล้วก็มาติดไว้ที่ไมค์เหมือนกันค่ะทุกคน โอ้ยคนน้องทำอะไรคนพี่ก็ทำตามน้องหมดเลยจริงๆ คือตอนแรกสติกเกอร์ของไบรท์มันยังติดแน่นดีอยู่นะคะ ไม่ได้เผยอเหมือนจะหลุดเหมือนของคนน้องเลยค่ะ แต่แค่เห็นคนน้องทำคนพี่ก็ทำตามน้องทันทีเลย คือมันยังไงอะลูก ตอนเดินก็เดินตามน้อง ตอนทำอะไรก็ทำตามน้องหมดเลย ใจเราน่ะมันไม่เป็นของเราเลยใช่ไหมคะ ตายตายตาย คลั่งรักเกินเบอร์ขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ ลูกชายฉันเนี่ย ค่ะ พอมีแฟนคลับถามน้องวินเรื่อง plan ไปเรียนต่อว่าน้องได้ไปเรียนหรือยัง น้องก็เลยโปรยคำหวานไปหนึ่งกลุ่มโดยการตอบว่าจริงๆก็อยากไปเรียนมากๆครับ แต่กลัวว่าจะคิดถึงแฟนๆ ก็เลยเลื่อนการเรียนต่อไปก่อน เดี๋ยวนะ กลัวจะคิดถึงแฟนคลับ หรือกลัวว่าจะคิดถึงแฟนคลับอ่ะลูกเอาดีๆ แหมทำเป็นปากหวานพูดเอาใจแฟนคลับ แต่ที่หนูไม่ไปเนี่ยอีแม่ว่าพี่คนข้างๆ คือประเด็นสำคัญของการตัดสินใจของหนูในครั้งนี้แน่ๆ จริงไหมครับ ค่ะ และแฟนคลับคนต่อมาก็ถามน้องไบรท์ว่า คลิปที่จะลง YouTube อันถัดไปมี plan ว่ายังไงบ้าง อยากเห็น vlog 1วันของไบรท์บ้าง น้องตอบว่าเร็วสุดน่าจะ 6 เดือนครับ น้องบอกว่าน่าจะเป็นคลิปแนว cover เพลงที่ดูจริงจังมากขึ้นกว่าใน IG ครับ คงยังไม่ใช่การถือกล้องทำรายการอะไรขนาดนั้นครับ แล้วแฟนคลับก็ถามต่ออีกว่ามีโอกาสทำกับวินไหม แล้วไบรท์ก็หันไปถามคนน้องว่าทำไหมครับ ด้วยเสียง 18 ค่ะทุกคน แล้วพอนึกขึ้นได้ไบรท์ก็หันมาถามแฟนคลับด้วยเสียงหนึ่งว่าทำไรก่อน แล้วพอคนพี่ถามแฟนคลับคนน้องก็ยิ้มเขินตาปิดเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยกันพูดแก้ว่าอาจจะเป็นร็อกร้องเพลงแรปอะไรงี้ เนี่ยแล้วแบบเนี้ยจะให้พวกเราคิดดีกันได้ยังไงคะทุกคน ก็น้องถามแบบนี้เนี่ยคือแฟนคลับคนที่เขาถามเขาก็ดูไม่ได้คิดอะไรนะคะ เขาก็ถามต่อเนื่องจากเรื่องทำคลิปลง YouTube นั่นแหละค่ะ คือคนอื่นเขาไม่ได้คิดอะไรนะครับ ว่าแต่ตัวหนูนั่นแหละลูก หนูคิดอะไรก่อน ตายตายตายจู่ๆก็มาเผยให้คนอื่นเขารู้กันหมด ว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ โอ้ยลูกชายฉันโป๊ะเพราะร้อนตัวอีกแล้วล่ะคะคุณคะ ค่ะ แล้วพี่คิวก็บอกว่า เออ น่าสนใจดีนะ คือไม่ต้องรอให้ถึง 6 เดือนหรอก แค่มีคนตามถ่ายคุณนี่ก็ได้แล้วนะ แล้วก็ถามแฟนคลับว่าอยากรู้ไหมว่าไบรท์เขาแปรงฟันยังไง อาบน้ำเขาถูตรงส่วนไหนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะพี่คิว เดี๋ยวก่อน คือน้องถ่าย vlog ตั้งแต่ตื่นนอนไม่ได้หรอกค่ะพี่คิวคะ ถ้าถ่ายแบบนั้นคนเขาก็รู้หมดนะสิคะว่าทั้งคู่เขานอนด้วยกันกินกัน เอ้ย กินข้าวด้วยกันทุกวัน เดี๋ยวโป๊ะค่ะ ลูกๆของอีฉันเขายังไม่พร้อมเปิดตัว เขาคงยังทำ vlog แบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะพี่คิวคะ แค่ทุกวันนี้ไม่ได้ถ่าย vlog แค่อัพคลิปอัพรูปลง IG แฟนคลับต่างก็พากันซูมหาโมเมนต์กันอยู่แล้ว ถ้ามี vlog แบบนั้นออกมาจริงๆ มีหวังโป๊ะว่าเขาคบกันตั้งแต่ vlog แรกแน่ๆค่ะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วแฟนคลับคนต่อมาเขาถามเรื่องเสื้อแบรนด์ Astro ของน้องไบรท์ค่ะ ว่าจะเปิด pre อีกรอบไหม เพราะเขากดสีดำไม่ทัน น้องตอบว่าภายในต้นเดือนหน้าครับอาจารย์ถ้าใครที่กด pre ไม่ทัน เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อกด pre รอบต่อไปอีกไม่ช้านี้นะคะทุกคน ค่ะ และแฟนคลับคนต่อมาเขาบอกว่าแฟนคลับชาวญี่ปุ่นฝากมาถาม ว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวที่เมืองไหน ไบรท์บอกว่าอยากไปโตเกียว เพราะโตเกียวมีครบทุกอย่าง แต่ก็จะไปแวะเมืองอื่นด้วยครับ แล้วพี่คิวก็ถามว่าเคยไปด้วยกันไหมครับ อย่างวินก็ไปบ่อยใช่ไหมครับ แล้วเคยไปโตเกียวไหม น้องวินบอกว่าเคยไปครับ แล้วพี่คิวถามว่าแล้วตอนนั้นไปกับครอบครัวหรือไปกับไบรท์ครับ แล้วน้องวินก็มีหัวเราะเขินๆ แล้วพี่คิวก็บอกว่าไม่ไม่หมายถึงว่าพวกคุณไปทำงานไง เพราะพวกคุณทำงานเยอะ น้องวินตอบว่าไปกับครอบครัวครับ จริงๆก็มี plan อยากไปด้วยกันอยู่ครับ โอ้ยหนูลูก แล้วเมื่อกี้ตอนที่พี่คิวเขาถามหนูหัวเราะเขินอะไรอะครับ คือน้องมีหัวเราะเขินๆจนพี่คิวต้องรีบแก้ให้ ว่าเผื่อพวกคุณไปทำงานไง เพราะพวกคุณงานเยอะอะไรงี้ แหม เดี๋ยวนี้พอมีคำถามอะไรที่มาสะกิดสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเนี่ยเตรียมเขินไว้ก่อนเลยนะ เจ้ากระตุยเนี่ย ค่ะ และแฟนคลับคนต่อมาเขาถามว่าช่วงนี้เห็นน้องวินผอมลง ลดความอ้วนหรือว่าผอมเอง น้องเลยถามว่าผอมลงเหรอครับ น้องบอกว่าจริงๆน้องพยายามทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะ แต่ด้วยความที่กินน้อยลงพยายามฟิตร่างกายมากขึ้น มันก็เลยอาจจะดูผอมลง แต่มีกล้ามเนื้อมาทดแทนอะไรนี้ครับ แล้วคนพี่ก็พูดว่า firm ขึ้น แหม คนพี่บอกว่าน้อง firm ขึ้นเนี่ย ได้จับดูแล้วว่างั้น ถึงรู้ว่าน้อง firm ขึ้นนะพ่อ อ๋อ ลืมไปเขาคงกอดคงฟัดคงจับของเขาอยู่ทุกวันแหละเนาะ เขาเลยค่อนข้างรู้ลึกรู้ดีกว่าพวกเราว่าไหมคะ ค่ะ มาถึงช่วงเล่นเกมกันค่ะทุกคน คือเป็นเกมที่ให้แต่ละคนเลือกคำออกมาและพยายามให้อีกฝ่ายพูดคำที่เราเลือกมาให้ได้ ถ้าเขาพูดคำที่เราเลือกมาได้ เราก็จะได้คะแนนไป คือก่อนที่จะเลือกคำก็ต้องให้แฟนคลับชูป้ายชื่อศิลปินที่ตัวเองคิดว่าชนะในแต่ละข้อขึ้นมาก่อน คือข้อแรกแต่ละคนก็ต่างไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกัน เพราะกลัวจะหลุดคำพูดที่ห้ามพูดออกมา คือต่างคนต่างพูดกันคนละคำสองคำ คือพออีกคนถามอีกคนก็พยายามตอบแบบเลี่ยงไปทางอื่น คือคำแรกๆน้องๆบ่ายเบี่ยงกันไปมาจนหมดเวลาเลยค่ะทุกคน แล้วพอหมดเวลาพิธีกรก็ให้แต่ละคนเดาว่าคำที่ตัวเองห้ามพูดคือคำว่าอะไร แล้วน้องวินก็เดาว่าคำที่น้องห้ามพูดก็คือคำว่าอิ่มค่ะทุกคน แล้วไบรท์รู้สึกว่าเหมือนเจ้าคนน้องจะรู้คำตอบมาก่อนหรือเปล่า ไบรท์ก็เลยถามว่าแล้วจะเล่นทำไม และถามว่าเอางี้ก่อนรู้ได้ไง น้องวินบอกว่ารู้จากที่พี่คิวถามคนพี่เมื่อกี้เลยเดาได้ คือพอคนน้องเห็นว่าคนพี่เหมือนจะไม่พอใจก็เลยโบยไปว่างั้นผมตัดสินเลยว่าพี่คิวแพ้เพราะผมรู้มาจากพี่คิวอีกที พี่คิวบอกไม่เกี่ยว เนี่ยทุกคนถึงแม้เจ้าคนน้องจะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยยอมเวลาแข่งเกมนะคะ แต่พอเวลาน้องเห็นคนพี่ดูไม่ยอมบ้าง คนน้องก็มียอมให้คนพี่เหมือนกันนะคะ ทุกคน คือพอคนหนึ่งร้อนอีกคนก็เย็น และหาวิธีพูดตะล่อมให้อีกฝ่ายอารมณ์เย็นลงนี่แหละค่ะทุกคน พวกเขาถึงอยู่ด้วยกันได้ เพราะต่างฝ่ายต่างยอมให้กันและกัน ค่ะ สรุปข้อแรกเสมอกันไปค่ะ ค่ะ และคำที่สองทั้งคู่ก็คุยกันมากขึ้นค่ะทุกคน คนพี่พูดว่ายังไงเนี่ย คนน้องบอกว่ายังไงอะ แล้วคนพี่ก็ถามว่าเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร แล้วคนน้องก็ตอบว่าเมื่อเช้าเดินมา แล้วเจ้าคนน้องก็ถามว่าทำไมช่วงนี้คุณไม่ค่อยเล่น Twitter เลยอะคนพี่ตอบว่าลบแล้ว คนน้องบอกว่าลบแล้วเหรอ คือถึงเป็นการคุยกันมากขึ้น แต่ก็ยังเป็นคำตอบที่เลี่ยงไปเลี่ยงมาอยู่ดีค่ะทุกคน แล้วคนน้องก็ถามคนพี่ว่าแล้วพี่กินข้าวกับอะไรมาเมื่อเช้า คนพี่ตอบว่าแม่ แล้วคนพี่ก็ถามน้องว่าไม่รักแฟนๆใช่ไหม แล้วคนน้องก็บอกว่าผมพูดอยู่ตลอดอยู่แล้ว แฟนๆเขารู้ คนพี่ก็ถามสวนกลับทันทีว่า คนน้องบอกแฟนๆเขารู้อยู่แล้วครับ คนพี่ก็ยังถามคำเดิมเพื่อคาดคั้น คือด้วยสีหน้าที่กรุ้มกริ่มของคนพี่และคำถามเพื่อกดดันให้คนน้องตอบ มันเหมือนคนพี่ไม่ได้ถามให้แฟนคลับอะทุกคน แต่ถามให้กับตัวเองมากกว่าค่ะ คือเป็นการถามคาดคั้นเอาคำตอบที่ทำเอาคนดูต้องจิกหมอนและแอบกรี๊ดในลำคอกันเลยทีเดียว เนี่ยทุกคนไบรท์คาดคั้นน้องมากๆ แล้วเจ้าคนน้องก็พยายามเลี่ยงด้วยอาการเขินๆด้วยนะคะ แล้วที่เจ้าคนพี่ถามลากเสียงแบบรักหรือไม่รัก มันดูเหมือนคนพี่ถามเพื่ออยากรู้ว่าอีกฝ่ายรักตัวเองหรือเปล่า เหมือนคู่รักที่วอแวกันเพื่อต้องการให้อีกฝ่ายบอกรักตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้ยตายตายตาย นี่เขาเล่นเกมกันหรือว่าเขามาถามความในใจกันคะคุณขาทำไม feel มันไม่เหมือนเล่นเกมเลยล่ะคะ คือเหมือนอีกคนก็อยากได้ยินจากปากว่าอีกคนรักเราไหม ส่วนอีกคนรักแต่ก็ไม่กล้าตอบเพราะอายและเขินนะทุกคน ตายตายตาย คู่นี้แค่เล่นเกมกันไม่น่าเชื่อเนาะว่าจะทำให้เราฟินกันได้มากขนาดนี้ ค่ะ สรุปต่างคนต่างไม่ยอมตอบจนหมดเวลาไปค่ะทุกคน แต่พี่คิวก็เพิ่มเวลาให้เพื่อให้ทั้งคู่ยอมคุยกันมากขึ้น เพื่อที่เกมมันจะได้สนุกมากขึ้น แล้วไบรท์ก็ถามน้องวินว่าจริงหรือเปล่าที่วินรักคาเทียกับเบลลี่ไม่เท่ากัน แล้วเจ้าคนน้องก็ตอบว่า ผม บ้าง สรุปทั้งคู่ก็ยังคงเลี่ยงกันไปมาอยู่ดีค่ะ ก็เลยต้องมาทายกันเลยว่าคำที่แต่ละคนห้ามพูดข้อนี้มันคือคำว่าอะไร น้องวินเดาว่าคือคำว่ารัก สรุปน้องวินเดาผิดค่ะทุกคน แต่ไบรท์เดาถูกว่าเป็นคำว่า IG ค่ะ สรุปทีมไบรท์ได้ไป1คะแนนค่ะทุกคน ค่ะและข้อต่อมาทั้งคู่ก็คุยกันแบบสั้นๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน คือถามคำตอบคำแล้วน้องวินก็ถามคนพี่ว่าสรุปคืนนี้ไปต่อปะแล้วไบรท์ก็ตอบว่าแม่รออยู่ พี่คิวก็แซวว่าอันนี้นอกเรื่องแล้วกูว่าจ้าถามคำนี้กันบ่อยขนาดนี้คงต้องมีไปต่อกันจริงๆแล้วล่ะมั้งค่ะแล้วเจ้าคนพี่ก็ถามน้องว่าจะออกจริงเหรอออกครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ไบรท์คงหมายถึงออกเที่ยวแหละค่ะทุกคนคนน้องก็ไม่ยอมตอบสักทีคนพี่ก็ถามย้ำว่าเมื่อไรเมื่อไรเดี๋ยวนะหนูลูกอันเนี้ยหนูอยากให้น้องเผลอหลุดพูดคำต้องห้ามจริงๆหรือว่าหนูอยากรู้ส่วนตัวกันแน่ว่าเจ้าคนน้องแอบหนีเที่ยวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่แล้วเจ้าคนน้องก็ตอบว่าเช้าคนพี่บอกว่าออกเที่ยวไม่ใช่ออกจากบ้านเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนคือไบรท์อยากรู้จริงๆแหละค่ะว่าคนน้องแอบหนีเที่ยวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ คือไบรท์กำลังใช้การเล่นเกมครั้งนี้เพื่อล้วงความลับที่เจ้าคนน้องปิดบังอยู่ค่ะทุกคนคือไม่กล้าถามน้องตรงๆก็เลยถามผ่านการเล่นเกมนี้ ค่ะไม่ว่ายังไงเจ้าคนน้องก็ไม่หลงกลและไม่ยอมตอบอยู่ดีค่ะพอหมดเวลาก็ถึงช่วงที่ต้องเดาคำที่ห้ามพูดของแต่ละคนกันค่ะน้องวินเดาว่าคำห้ามพูดของตัวเองก็คือคำว่าตื่นไบรท์เดาว่าคำห้ามพูดของตัวเองก็คือคำว่านอนค่ะทุกคนสรุปข้อนี้น้องวินตอบผิดแต่ไบรท์ตอบถูกค่ะทุกคนทีมไบรท์ก็เลยมีคะแนนขึ้นนำเป็น2คะแนนค่ะ ค่ะและข้อต่อมาทั้งคู่ก็ยังถามคำตอบคำเหมือนเดิมแบบสั้นๆและบ่ายเบี่ยงกันเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนแล้วพี่คิวก็บอกให้คุยกันแบบสบายๆไม่มีอะไรอยู่แล้วแล้วไบรท์ก็บอกว่าน้องไม่ค่อยอยากคุยกับผมเจ้าคนน้องก็บอกว่าคุณยังไม่มองหน้าผมเลยโอ้ยวินลูกหนูไปเอามาจากไหนอะว่าพี่เขาไม่มองหน้าหนูแต่ที่พวกเราเห็นเนี่ยตลอดทั้งไลฟ์นี้พี่เขามองแต่หน้าหนูอยู่คนเดียวเลยนะลูกคือมองบ่อยขนาดนี้คงไม่ได้เรียกว่าไม่มองแล้วละมั้งครับแล้วมองไม่ใช่มองด้วยสายตาที่ธรรมดาด้วยนะครับพี่เขามองหนูด้วยสายตาที่คลั่งรักสุดๆอีกต่างหากนะครับลูกค่ะข้อนี้ทั้งคู่ก็ยังคุยกันแบบคำสั้นๆเหมือนเดิมพี่คิวก็เลยชวนให้น้องทั้งคู่คุยเพื่อให้ทั้งคู่ผ่อนคลายจะได้ไม่เครียดจนเกินไปจนสุดท้ายก็หมดเวลาจนน้องทั้งคู่ต้องเดาอีกแล้วค่ะทุกคนไบรท์เดาว่าคำที่ตัวเองห้ามพูดคือคำว่าฟิตเนสส่วนน้องวินตอบว่าเป็นคำว่าเล่นเกมค่ะทุกคนแต่น้องทั้งคู่ก็คือเดาผิดกันทั้งคู่เลยพี่คิวก็เลยให้ทั้งคู่เดาใหม่อีกรอบและน้องวินก็ตอบว่าถ่ายรูปส่วนไบรท์ตอบว่าออกกำลังสรุปก็ยังเดาผิดกันทั้งคู่อยู่ดีค่ะแล้วพี่คิวก็ยังให้น้องทั้งคู่เดาต่อเพื่อหาผู้ชนะให้ได้ค่ะทุกคนแล้วน้องไบรท์ก็เดาว่าคำว่าฟุตบอลค่ะสรุปน้องไบรท์เดาถูกค่ะทุกคนส่วนน้องวินเดายังไงก็ยังผิดคือสรุปมันเป็นคำว่ามือถือค่ะทุกคนน้องวินบอกว่าที่คุยกันกับพี่คิวเมื่อกี้ไม่เห็นจะจับใจความได้ว่ามีคำว่ามือถือเลยอะแล้วน้องก็งอแงว่าเกมนี้ไม่แฟร์เลยค่ะและข้อสุดท้ายไบรท์ก็ถามแฟนคลับว่าทุกคนยกวินกันไหมครับเดี๋ยวผมยอมแพ้เลยแหม ที่กะจะยอมแพ้เนี่ยเพราะเห็นใจแฟนคลับฝั่งน้องวิน หรือเพราะเห็นว่าคนน้องงอแงจะพ่อก็เลยกะจะยอมแพ้ให้น้องชนะ เพื่อน้องจะได้อารมณ์ดีขึ้นอะไรงี้ ตายตายตายตอนแรกคนพี่ก็หงุดหงิด เพราะคิดว่าคนน้องรู้คำตอบก่อน คนน้องก็ทำให้คนพี่อารมณ์ดีขึ้นโดยการโบยความผิดไปที่พี่คิว พอมาคราวนี้คนน้องก็งอแงเพราะตัวเองไม่ชนะสักที คนพี่ก็กะจะยอมแพ้เพื่อเอาใจคนน้อง เนี่ยแข่งกันไปแข่งกันมา ต่อให้แข่งกันเอาเป็นเอาตายแค่ไหน สุดท้ายเขาก็นึกถึงจิตใจและความรู้สึกของอีกฝ่ายอยู่ดีค่ะทุกคน คือจริงๆวันนี้ถ้าไม่ใช่ต้องแข่งกันเพื่อให้ได้ผู้ชนะ เพราะแฟนคลับฝั่งที่เลือกเราจะได้แพ็กเกจที่พักฟรีและดินเนอร์อาหารและ afternoon tea ที่โรงแรมบายันทรี ทั้งคู่ก็คงไม่แข่งกันแบบตึงเครียดขนาดนี้หรอกค่ะทุกคน คือถ้าแข่งกันแล้วไม่มีผลอะไร แค่แข่งกันแบบสนุกๆ ทั้งคู่จะต้องผ่อนคลายมากกว่านี้แน่ๆ ค่ะ พอเริ่มแข่งกันในข้อสุดท้ายไบรท์ก็พูดกับคนน้องว่า คุณยอมแพ้เหอะ ยอมแพ้เหอะ ฝั่งผมเขารอนอนบายันทรีอยู่ ให้ฝั่งผมเถอะ แล้วคนน้องก็พูดกับคนพี่ว่าที่ผ่านมาตั้งหลายข้อยังไม่ได้ช็อตอีกเหรอ พี่ให้ช็อตผมบ้าง ยังไงผมก็แพ้อยู่แล้ว แล้วไบรท์ก็พูดว่าแพ้แล้วนี่ไง คนน้องบอกฮะ คนพี่บอกแพ้แล้ว พูดออกมาแล้วแพ้แล้ว พอเจ้าคนน้องรู้ตัวว่าตัวเองแพ้แล้วถึงขั้นทำคอตกกันเลยค่ะทุกคน อ๋อเอ็นดูจังไอ้เต้าเอ้ย คือกำลังเถียงเขาอยู่ดีๆ พอรู้ว่าตัวเองแพ้ปุ๊บคอตกปั๊บทันทีเลย คือกะจะเถียงเพื่อเอาชนะเขาซะหน่อยแต่กลับกลายเป็นว่าโดนเขาหลอกให้พูดคำว่าผม ซึ่งเป็นคำต้องห้ามออกมา สรุปแฟนคลับฝั่งไบรท์ก็ได้แพ็กเกจที่พักไปค่ะทุกคนสำหรับคนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษ โดยการให้คนชนะสั่งให้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง แล้วไบรท์ก็สั่งให้เจ้าคนน้องแนะนำตัวแบบไทยค่ะทุกคน โอ้ยพอ คือนี่หนูยังอินยังไม่ move จากวัดไทยใช่ไหมครับ เนี่ยทุกคนขนาดน้องยังไม่ move เลยค่ะ น้องยังอินกับความน่ารักของไทยอยู่เลย แล้วแบบเนี้ยจะให้พวกเรา move ได้ยังไงล่ะคะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนน้องวินแนะนำตัวเป็นตัวเองในแบบของไทย คือน้องดันลืมบทของไทยค่ะ แต่แฟนคลับยังจำได้ดี แฟนคลับก็เลยบอกบทให้น้องแล้วน้องก็พูดตามค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นวินหรือไทยเวลาทำท่าแนะนำตัวแบบนี้ก็คือน่ารักน่าเอ็นดูมาก พอน้องทำเสร็จน้องก็บอกว่าขอเบาๆหน่อยเพราะวันนี้จะให้เกียรติชุดตัวเอง พอคนน้องพูดคนพี่ก็ขำใหญ่เลยค่ะ แหมหัวเราะแบบนี้ตอนคนน้องแนะนำตัวแบบไทยอยู่คงจะยืนมองน้องไปยิ้มไปละสิ เพราะดูท่าคนพี่คงจะชอบให้น้องดุกดิกแบบนี้แหละค่ะทุกคน คนพี่ถึงได้เลือกทำโทษน้องด้วยวิธีนี้ ก็อย่างว่าแหละค่ะ มีแฟนดุกดิกและน่ารักขนาดนี้เป็นใครก็ชอบจริงไหมคะ ค่ะ แล้ววันนี้น้องๆก็มีเพลงมาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยค่ะ เพลงแรกเป็นเพลงมุกไปไหนของน้องไบรท์ค่ะ คือพอได้ฟังเพลงที่มันละมุนละมุนพร้อมกับนักร้องที่หล่อและ perfect อย่างกับเจ้าชายแบบนี้ มันยิ่งทำให้การฟังเพลงมุกไปไหนในครั้งนี้เป็นอะไรที่ฟินและละมุนมากกว่าปกติเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะ และเพลงต่อมาก็คือเพลง 10 Year Later ของเจ้าคุณน้องค่ะทุกคน คือวันนี้เป็นเพลง 10 Year Later ที่เพราะมากๆ และวันนี้ถือว่าน้องทำการบ้านมาดีเลยล่ะค่ะ เพราะวันนี้เจ้ากระตุยของเราร้องได้จนจบเพลงโดยที่ไม่ลืมเนื้อร้องเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะและเพลงที่ 3 ก็คือเพลงยังคู่กันที่น้องทั้งคู่จะต้องร้องคู่กันนั่นเองค่ะ และวันนี้ก็เป็นยังคู่กันเวอร์ชั่นที่เพราะและชวนละลายมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะด้วยเสียงร้องที่ละมุน และด้วยชุดที่น้องทั้งคู่ใส่มาในวันนี้ แล้วด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก มันเลยยิ่งทำให้เพลงนี้เพราะและละมุนมากขึ้นกว่าปกติค่ะทุกคน ค่ะ ถึงแม้วันนี้เจ้าคนน้องจะไม่ลืมเนื้อ แต่ด้วยความที่ไบรท์เคยช่วยน้องยังไงไบรท์ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมค่ะทุกคน คือพอถึงท่อนที่คนน้องจะต้องร้องคนพี่ก็มีชี้นิ้วไปทางคนน้อง เพื่อให้น้องรู้ว่าท่อนต่อไปน้องจะต้องเป็นคนร้อง นี่แหละค่ะทุกคนพวกเขาช่วยกันและอยู่ด้วยกันมาจนชินไปแล้ว ถึงน้องจะจำเนื้อได้ไม่ได้คนพี่เคยดูแลน้องยังไง ก็ยังคงดูแลน้องเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน คือรักยังไงก็รักเสมอต้นเสมอปลายไม่มีช่วงโปรโมชั่น เพราะพวกเขาทำให้ทุกๆวันเป็นช่วงโปรโมชั่นเสมอจริงไหมคะ ค่ะพอจบงานพี่อีทก็ได้อัพ3รูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน พร้อมกับใส่แคปชั่นว่ารักมากจ้าสุดหล่อ โอ้ยเป็นภาพถ่ายครอบครัวที่น่ารักอีกแล้วค่ะทุกคน แม่อีทกับลูกชายสุดหล่อทั้งสองคน คือเด็กสองคนนี้เวลา feel อยู่กับผู้ใหญ่ทีไร เป็นอะไรที่น่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ คือเวลาสองคนถ่ายรูปร่วมกับแม่อีททีไร เราจะได้เห็น feel เด็กน้อยน่ารักน่าเอ็นดูตลอดเลยล่ะค่ะ ค่ะ พอพี่อีทอัพ3รูปนี้ลงน้องวินน้องไบรท์แล้วก็คุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้มากดไลค์รูปพวกนี้ให้กับแม่อีทด้วยนะคะ คือยิ่งเห็นแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของครอบครัวนี้เลยค่ะ ค่ะ และวันนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพ3รูปนี้ลงที่ IG เหมือนกันค่ะทุกคนพร้อมกับแคปชั่นที่แปลว่าจมน้ำด้วยนะคะ โอ้โหพ่อสายตาที่จิกกล้องมาชวนเข่าอ่อนซะเหลือเกิน คือมองสายตาลูกแล้วระทวยสุดๆค่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น้องถ่ายรูปนี้ตอนตีหนึ่งกว่านี่ค่ะทุกคน คืองาน Cathy Doll ก็น่าจะเลิกนานแล้วนะคะ แล้วทำไมน้องถึงเพิ่งถ่ายรูปนี้ในอ่างน้ำตอนตีหนึ่งล่ะคะ โอ้ยทุกคน งั้นแสดงว่าพอจบงาน พวกเขาไปเที่ยวกันต่อจริงๆนะสิคะ ไม่งั้นน้องคงไม่กลับถึงบ้านตอนตีหนึ่งกว่าหรอกค่ะทุกคน แหม นานๆทีจะพาแฟนออกไปตี้ข้างนอกเลยจ้าพ่อ คือตี้ในบ้านบ่อยกลัวน้องจะเบื่อก็เลยพาน้องไปตี้ข้างนอกบ้างอะไรงี้ คือดึกดื่นขนาดนี้พวกเขาต้องกลับมาค้างด้วยกันแน่ๆค่ะ คือมันต้องใช่แน่ๆทุกคน เพราะลงไปถ่ายรูปในอ่างน้ำตอนตีหนึ่งกว่าแบบนี้ คงไม่ใช่ปลุกให้คุณแม่มาถ่ายให้แน่ๆ คือน่าจะเป็นคนน้องถ่ายให้คนพี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ไอ้แคปชั่นที่แปลว่าจมน้ำเนี่ย มันแปลว่าจมน้ำหรือแปลว่าจมดิ่งสู่ห้วงแห่งความรักกันแน่จ้ะพ่อ ดูจากแคปชั่นบวกกับรูปของน้องแล้วเนี่ย น่าจะเป็นจมอยู่กับความรู้สึกคลั่งรักแหละค่ะทุกคน เพราะพวกเขาคลั่งรักกันมากขึ้นในทุกทุกวันจริงๆ ว่าไหมคะ ค่ะ พอคนพี่อัพ3รูปนี้ลงที่ IG เจ้าคนน้องก็มาแปะหัวใจให้พี่เพื่อแสดงให้เราได้รู้ว่าคนที่พร้อมจะจมดิ่งไปในห้วงแห่งความรักพร้อมกับคนพี่ ก็คือคนน้องนั่นเองค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เจ้าคนน้องเองก็ได้อัพ4รูปนี้ลงที่ IG ด้วยเช่นกันนะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่แปลว่าบทค่ะทุกคน โอ้ยบทที่ว่าเนี่ยคือบทอะไรเหรอจ๊ะพ่อ ใช่บทขยี้หรือเปล่าเอ่ย ตายตายตาย อีกคนลงแคปชั่นว่าจม อีกคนลงแคปชั่นว่าบท แบบนี้อีฉันจะคิดดีได้ยังไงล่ะคะคุณขา คือคนพี่ก็จมดิ่งกับความคลั่งรัก คนน้องก็ทำหน้าเชิญชวนเหมือนจะบอกว่าก็มาดิครับถ้ากล้าพอ ผมพร้อมจะโดนบทขยี้แล้วนะไรงี้เหรอ ตายตายตายว่าจะไม่ขยี้ลึกแล้วนะ กลัวคนจะหาว่าแก่แล้วยังคิดอกุศลอีก แต่ลูกๆชอบมาทำให้อีแม่จิตเตลิดเปิดเปิงจนคิดดีไม่ได้แบบนี้นะสิคะทุกคน โอ้ยแบบนี้แสดงว่าเขามาค้างด้วยกันจริงๆเลยค่ะทุกคน และผลัดกันถ่ายรูปแน่ๆ ถึงได้ลงรูปพร้อมกับแคปชั่นที่มันเชื่อมโยงความรู้สึกกันแบบนี้ คือถ้ามาค้างด้วยกันจริงๆ งั้นตอนเช้าก็คงไม่ต้องให้คุณแม่มาปลุกแล้วละสิ ปลุกกันเองเลยละกัน เพราะไหนๆจะต้องไปทำงานด้วยกันอยู่แล้ว คงใช่แหละค่ะทุกคน เพราะวันนี้ทั้งน้องไบรท์แล้วก็น้องดิวได้อัพรูปสถานที่ที่ไปถ่ายงานกันลงที่ Story IG แล้วทางทีมงานเขาก็ได้อัพรูปที่น้องดิวกับนานิหลับในรถระหว่างเดินทางไปสถานที่ถ่ายทำแต่ในรถนั้นไม่มีไบรท์วินนะคะ งั้นแสดงว่าพวกเขาค้างด้วยกันและขับรถตามไปกัน2คนแน่ๆ โอ้ยก็ความแฟนความคลั่งรักกันนะเนาะ ตัวติดกันเป็นปลาท่องโกทุกงานจริงๆ ค่ะ วันนี้เราก็ได้ฟินกับโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ประหนึ่งว่าเป็นงานแต่งกันไปแล้ว เพราะงานนี้ทั้งหวานทั้งโรแมนติกสุดๆ แถมพอจบงานพวกเขาก็ยังทิ้งปริศนาคาใจให้พวกเราได้จิ้นได้ฟินกันต่ออีก โอ้ยช่วงนี้คือฟินมาก คือหวีดมากจนเหนื่อยเลยค่ะทุกคน งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองหวีดจนหมดแรงแล้วล่ะค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ